สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิตที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเรื่องของเหตุการณ์สลดในอดีตที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยอายุขวบเศษคนหนึ่ง ซึ่งถูกชายคลั่งจับเป็นตัวประกัน โดยที่เด็กคนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ท่ามกลางไทยมุงจำนวนมาก ผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ วันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 เวลาประมาณ 20:15 น.ขณะที่ร้อยตำรวจโทยุติธรรมมหานิน หัวหน้าสายตรวจสน.สมเด็จเจ้าพระยานำกำลังออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบอยู่นั้น เมื่อผ่านมาถึงถนนลาดหญ้าเขตคลองสานซึ่งมีการปิดถนนหนึ่งเลนเพื่อจัดเป็นตลาดนัดยาวไปจนถึงวงเวียนใหญ่ก็ได้มีชาวบ้านวิ่งเข้ามาแจ้งเหตุว่ามีชายคลุ้มคลั่งคล้ายคนเมายาใช้มีดปังตอจี้จับเด็กหญิงตัวน้อยอายุประมาณ1 ขวบเศษไว้เป็นตัวประกัน ขณะนี้คนร้ายและตัวประกันอยู่ที่หน้าตึกแถว3ชั้นถนนลาดหญ้าร้อยตำรวจโทยุติธรรมจึงนำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงจุดดังกล่าวพบชายคนหนึ่งอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยผูกผมจุกไว้แนบอกโดยมีมีดปังตอจ่ออยู่ที่คอหอยของหนูน้อยตลอดเวลาท่ามกลางไทยมุงที่ล้อมวงดูกันเป็นจำนวนมาก จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมกับขอให้ไทยมุงถอยห่างออกไปป้องกันคนร้ายจะแตกตื่นตกใจแล้วคลุ้มคลั่งจนทำร้ายตัวประกันได้ พันตำรวจเอกพินัยไกรนุกูลรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พันตำรวจเอกโชติชวานวิวัฒน์ผู้กำกับสน.สมเด็จเจ้าพระยาและกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบอีกจำนวนหนึ่งรีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อหาทางช่วยเหลือตัวประกัน ชายคลุ้มคลั่งคนดังกล่าวมีอาการตาขวางลุกลี้ลุกลนเนื้อตัวเปื้อนมอมแมม มือข้างซ้ายอุ้มเด็กไว้ส่วนมือขวาถือมีดปังตอซึ่งมีความคมมากจ่ออยู่ที่คอของตัวประกันอยู่ตลอดเวลาจนคมมีดบาดผิวหนังของหนูน้อยเลือดไหลซิบทำให้หนูน้อยร้องจ้าด้วยความตกใจและความเจ็บปวด โดยมีผู้ที่มาซื้อของในตลาดนัดแห่กันเข้ามาล้อมวงดูมากยิ่งขึ้นจึงทำให้คนร้ายแสดงอาการหวาดระแวงมากขึ้นไปอีก ตำรวจจึงต้องขอให้ไทยมุงนับพันคนถอยห่างออกไป แล้วเปิดการเจรจาเกลี้ยกล่อมคนร้ายซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครขอให้ปล่อยตัวประกันแล้วยอมมอบตัว พันตำรวจโทจตุพันธ์วรรณภักดิ์รองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามสน.สมเด็จเจ้าพระยา ได้ถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่เจรจาต่อรอง โดยเข้าไปยืนห่างจากคนร้ายและตัวประกันประมาณ5 เมตรซึ่งชายคนดังกล่าวบอกว่าตกงานและแฟนหนีพูดจาวกวนบอกว่าจะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ เมื่อพันตำรวจโทจตุพันธ์ถามว่าสงสารเด็กไหม เด็กร้องไห้อยู่แบบนั้น คนร้ายได้ตอบว่าสงสารเด็กตำรวจจึงบอกว่าถ้าสงสารก็ขอให้ปล่อยตัวเด็กคนร้ายตอบว่าปล่อยไม่ได้โดยใช้มีดปังตอจ่อคอตัวประกันไว้อย่างน่าหวาดเสียว สำหรับหนูน้อยตัวประกันทราบชื่อในเวลาต่อมาว่าเด็กหญิงนงนุชหรือน้องเก๋ อายุประมาณ1 ขวบครึ่งหน้าตาน่ารักแก้มยุ้ยแววตาใสซื่อเป็นหลานของนางซกจูแซ่เองอายุ50 ปีซึ่งได้จูงมือหลานพาเดินเล่นในตลาดนัดสินค้าราคาถูกแต่แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามากระชากหลานจากมือไปอุ้มโดยมีมีดปังตอจ่อที่คอน้องเก๋ไว้ ด้วยความตกใจนางซกจูจึงร้องตะโกนให้คนช่วยแต่ไม่มีใครกล้าช่วยมีแต่คนที่มาเดินในตลาดแห่กันเข้ามามุงดูทำให้ชายคนดังกล่าวอุ้มน้องเก๋หนีไปที่ตึกแถวจนมีตำรวจทราบเหตุแล้วเข้ามาหาทางช่วยตัวประกัน ชายคลุ้มคลั่งได้ตะโกนโหวกเวกหันลีหันขวางอย่างหวาดระแวงแล้วสั่งให้ตำรวจถอยออกไปห่างๆ ไทยมุงจำนวนมากได้พยายามบีบวงเข้ามาดูอย่างใกล้ชิด ตำรวจพยายามผลักดันให้ถอยห่างออกไปก็ไม่เป็นผล ทำให้คนร้ายยิ่งเกิดความหวาดระแวงมากยิ่งขึ้น อุ้มน้องเก๋หนีเข้าไปในร้านขายของชำซึ่งเปิดประตูหน้าร้านไว้ ทางตำรวจได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้ปล่อยเด็ก แต่ชายคนดังกล่าวได้ตะโกนตอบกลับมาว่าขอรถตำรวจ1 คันเพื่อใช้ในการหลบหนีเพราะไม่ชอบคนเยอะ พันตำรวจโทจตุพันธ์จึงนำรถกระบะสายตรวจ4 ประตูไปจอดที่หน้าตึกแถวโดยเปิดประตูรถอ้าไว้ให้เห็นว่าไม่มีใครแอบซ่อน แล้วเสนอตนเองเป็นคนขับรถให้หรือจะให้หมอซึ่งเป็นแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาขับให้คนร้ายบอกว่าขอให้หมอเป็นผู้ขับรถให้ ชายคนดังกล่าววิ่งกระเตงหนูน้อยออกจากตึกแถวไปนั่งบนรถทางเบาะหลังซึ่งเด็กร้องไห้จ้าด้วยความตกใจ โดยมีปังตอจ่อคออยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่พันตำรวจโทจตุพันธ์และหมอจากโรงพยาบาลโรคจิตกำลังจะขึ้นรถ บรรดาไทยมุงได้ฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้าไปดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดแทบติดรถ ทำให้คนร้ายตกใจและเกิดอาการเครียดจัดจนคลุ้มคลั่งมากกว่าเดิมอุ้มเด็กออกจากรถตำรวจวิ่งหนีไปตามฟุตบาทตำรวจจึงวิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิด โดยมีบรรดาไทยมุงวิ่งแห่ตามไปดูโดยไม่สนใจว่าการทำเช่นนั้นจะส่งผลต่ออารมณ์ของคนร้ายอย่างไร ไม่ว่าตำรวจจะห้ามปรามยังไงก็ห้ามไม่อยู่ คนร้ายวิ่งอุ้มเด็กไปที่คอนโดแห่งหนึ่งแล้วใช้เท้าถีบกระแทกกระจกประตูร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจนแตกกระจายอุ้มเด็กเข้าไปหลบอยู่ในร้าน ตำรวจไม่กล้าบุ่มบามบุกเข้าไปช่วยตัวประกันได้แต่ตะโกนเกลี้ยกล่อมคนร้ายให้สงสารเด็กแล้วปล่อยตัวออกมา โดยที่คนร้ายยังคงหลบเงียบอยู่ภายใน จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ10 นาที หนุ่มคลั่งก็ได้อุ้มเด็กมาที่ประตูแล้วตะโกนบอกตำรวจว่าหิวน้ำมาก ทางตำรวจจึงรีบไปหาน้ำมาให้ตามคำขอเพื่อให้คนร้ายใจเย็นลง แต่ยังไม่ทันที่น้ำดื่มจะมาถึงคนร้ายได้อุ้มเด็กวิ่งออกมาจากร้านหนีเข้าไปในลานจอดรถซึ่งเป็นทางตันและมืดท่ามกลางเสียงหวีดร้องของเด็กที่แสดงถึงความตกใจกลัว โดยมีตำรวจเจ้าหน้าที่มูลนิธิสื่อต่างๆและไทยมุงอีกจำนวนมากวิ่งตามไปเป็นพรวน โดยหนุ่มคลั่งเข้าไปเจอทางตันก็เกิดอาการลังเลตัดสินใจทำอะไรไม่ถูก พันตำรวจโทจตุพันธ์ตามไปเจรจาโดยยืนห่างจากคนร้ายประมาณ2 เมตรระหว่างนั้นมองเห็นเลือดไหลออกจากคอเด็กจนเปื้อนเสื้อแดงฉานซึ่งเกิดจากคมมีดบาดในช่วงวิ่งหลบหนีทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บจนแทบไม่มีเสียงร้องแล้ว พันตำรวจโทจตุพันธ์จึงตัดสินใจจ้องหาจังหวะเข้าชาร์จเพื่อช่วยเด็กให้ได้ ในขณะเดียวกันมีตำรวจนอกเครื่องแบบ2 คนเดินเข้าไปอีกทางด้านหนึ่งเพื่อหาจังหวะเช่นกันคนร้ายจึงหันไปมองพันตำรวจโทจตุพันธ์รีบฉวยจังหวะนี้พุ่งตัวเข้าตะปบมือทั้งสองข้างของคนร้ายกระชากมือทั้งสองออกมาทำให้น้องเก๋หลุดตกลงจากมือมีดกระเด็นตกไปที่พื้น ส่วนคนร้ายถูกกระชากจนล้มลงไปนอนกับพื้น ตำรวจที่อยู่ใกล้จึงกูกันเข้าจับตัวคนร้ายไว้ได้ไทยมุงที่ล้อมอยู่ได้พากันเข้ารุมประชาทัณฑ์คนร้ายอย่างหนักหน่วงกว่าตำรวจจะกันไทยมุงออกไปได้คนร้ายก็ถูกกระทืบจนสะบักสะบอม ในระหว่างที่ชุลมุนกันอยู่นั้นนายบัณฑิตศรีสมบัติอายุ 20 ปีอาสาสมัครอปพล.เขตคลองสาน ได้ตรงเข้าไปจะอุ้มร่างน้องเก๋เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งชื่อนายสมชายแซ่ตั้งซึ่งเป็นไทยมุงที่เพิ่งมาถึงทีหลังเห็นนายบัณฑิตกำลังวิ่งเข้าไปที่ร่างเด็กก็คิดว่านายบัณฑิตเป็นไอ้ข้างจึงทำตัวเป็นฮีโร่เตะตัดขานายบัณฑิตจนล้มลงไทยมุงที่เห็นเหตุการณ์จึงรุมประชาทัณฑ์นายสมชายจนข้อเท้าขวาหัก ตำรวจได้รีบนำตัวน้องเก๋ซึ่งมีเลือดไหลจากลำคอจนโชกล่างและนายสมชายฮีโร่ตาถั่วส่งโรงพยาบาลตากสินเป็นการด่วน เมื่อถึงโรงพยาบาลก็พบว่าหนูน้อยได้สิ้นใจไปแล้วเนื่องจากน้องเก๋เสียเลือดมากโดยคาดว่าบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิตน่าจะเกิดขึ้นตอนตำรวจเข้าชาร์จ พันตำรวจโทจตุพันธ์เมื่อรู้ว่าตัวประกันเสียชีวิตก็ถึงกับร่ำไห้ยอมรับความผิดพลาดของตนเองในการเข้าช่วยเหลือตัวประกันครั้งนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นเหตุสุดวิสัยเนื่องจากเด็กได้รับบาดเจ็บมากขึ้นอยู่ตลอดเวลาที่คนร้ายจับตัวไว้หากไม่เข้าชาร์จเมื่อมีโอกาสเด็กก็อาจไม่รอดเช่นกัน ตำรวจนำตัวคนร้ายไปสอบสวนที่สน.สมเด็จเจ้าพระยา ทราบชื่อชายคลั่งคนนี้ว่านายสวัยพระผลอายุ 26 ปี เป็นคนอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ พลตำรวจโทวรรณรัตน์ คชลักษณ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาสอบปากคำนายสวัยด้วยตนเองแต่ปรากฏว่านายสวัยพูดจาวกวนผวาว่ามีคนตามฆ่าซึ่งเป็นอาการของผู้เสพยาบ้าเข้าไปมากจนประสาทหลอน จึงนำตัวนายสวัยยัดห้องขังเพื่อรอให้ส่างจากอาการเมายานรกเสียก่อนจึงจะนำตัวมาสอบสวนอีกครั้ง จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้มีบางสื่อลงข่าวผิดพลาดระบุว่านายบัณฑิตเป็นไทยมุงที่ชาร์จเข้าไปช่วยเด็กจนเป็นเหตุทำให้เด็กถูกมีดบาดหลอดลมจนเสียชีวิต ทำให้เขาถูกชาวบ้านที่รู้จักเคาะประตูบ้านเรียกให้ตื่นแต่เช้าเพื่อลุมด่านายบัณฑิตต้องชี้แจงจนชาวบ้านเข้าใจพร้อมกับติดต่อสื่อให้ลงข่าวแก้ให้จนเขาพ้นจากการตกเป็นจำเลยสังคม แย่นะครับการเป็นพลเมืองดีถ้าทำพลาดก็จะกลายเป็นจำเลยสังคม ทั้งๆที่ความจริงแล้วบรรดาไทยมุงคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุสลดขึ้น หากไม่เข้าไปมุงดูอย่างใกล้ชิดเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้โดยสะดวก การเจรจาหรือการหาจังหวะช่วยเหลือตัวประกันก็น่าจะจบลงด้วยดีกว่านี้มาก ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ที่ไทยมุงทำให้เรื่องร้ายแรงมากยิ่งขึ้นเช่นการหวีดร้องขึ้นในระหว่างตำรวจพุ่งตัวเข้าช่วยตัวประกันทำให้คนร้ายหันมามองตามเสียง แล้วทำร้ายตำรวจหรือทำร้ายตัวประกันจนบาดเจ็บและถึงตายมาหลายรายแล้ว หากรู้ว่าตนเองขวัญอ่อนเก็บความรู้สึกของตนเองไม่ได้ เมื่อเจอเหตุการณ์วิกฤตก็อย่าไปร่วมมุงดูเลยครับเพราะอาจจะไปทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและล้มตายจากเสียงกรีดร้องอย่างตื่นเต้นของคุณก็ได้ครับ วันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 เวลาประมาณ 9 นาฬิกา พันตำรวจโทวราวุฒิมนูธรรมรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสน.สมเด็จเจ้าพระยาได้นำตัวนายสวัยออกจากห้องขังไปให้พลตำรวจตรีพงศักดิ์โลหิโตปการและพลตำรวจตรีจงรักจุฑานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทำการสอบสวน ซึ่งนายสวัยยังมีอาการเหม่อลอยจากฤทธิ์ของยาบ้าเสื้อผ้าที่สวมใส่ยังเปื้อนคราบเลือดของเด็กน้อย นายสวัยยังให้การวกวนแต่ก็พอจับใจความได้ว่าตกงานมา7 วันแล้วหางานทำไม่ได้จึงซื้อยาบ้ามาจากปากซอยแห่งหนึ่งของถนนเจริญนครจำไม่ได้ว่าซอยอะไรแล้วเสพยาเข้าไปจากนั้นไม่รู้ว่าตนเองทำอะไรไปบ้าง ทางตำรวจจึงบอกให้รู้ว่านายสวัยได้ฆ่าเด็กตายไปคนหนึ่งพร้อมกับนำหนังสือพิมพ์ซึ่งมีรูปนายสวัยขณะก่อเหตุให้ดูนายสวัยจึงเริ่มรู้สึกตัวและบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายสวัยให้การว่าก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุร้ายตนเคยเป็นลูกจ้างทำป้ายโฆษณากับผู้รับเหมาย่านลาดกระบังได้ค่าแรงวันละ200 บาท ต่อมาเศรษฐกิจไม่ดีนายจ้างไม่จ่ายค่าแรงตนจึงลาออกมาหางานทำใหม่แต่ก็ยังหางานไม่ได้มา1 อาทิตย์แล้วจึงมาหางานทำแถวคลองสานไปสมัครงานหลายที่ก็ไม่มีคนรับเพราะต้องมีเงินหรือมีผู้ค้ำประกัน ต่อมาตนได้ไปสมัครงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านคลองสานโรงแรมก็ไม่ยอมรับทำให้เกิดความเครียดจึงซื้อเหล้ามาดื่มครึ่งขวดพร้อมกับเสพยาไป3 เม็ดทำให้เกิดอาการเบลอจึงเข้าไปหยิบมีดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งภายในงานแสดงสินค้าราคาถูกถนนลาดหญ้าแล้วก็ชากเด็กที่เดินจูงมือมากับผู้ใหญ่ขึ้นมาอุ้มไว้ ใช้มีดปังตอจี้คอเป็นตัวประกันเพราะระแวงว่าจะมีคนเข้ามาทำร้าย นายสวัยซึ่งเริ่มจำเหตุการณ์ได้แล้วบอกกับตำรวจว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเพราะตนเป็นคนรักเด็กไม่คิดเลยว่าตนจะทำแบบนี้เป็นเพราะตนเสพยาเข้าไปจึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนคุมสติตัวเองไม่อยู่แล้วไปก่อเหตุร้ายโดยไม่รู้สึกตัว ตำรวจได้แจ้งข้อหานายสวัย3ข้อหาได้แก่ 1. กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียอิสรภาพ 2. ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา 3. พกพาอาวุธในที่สาธารณะ ส่วนการชาร์จเข้าชิงตัวประกันของตำรวจนั้นเป็นเจตนาที่จะช่วยเหลือตัวประกันเนื่องจากเหตุการณ์กำลังตึงเครียดมากมีดบาดคอเด็กจนมีเลือดไหลออกมาเจ้าหน้าที่จึงต้องตัดสินใจเข้าช่วยเหลือในเวลานั้น พันตำรวจโทจตุพันธ์วรรณภักดิ์ผู้ทำหน้าที่เจรจาต่อรองและเป็นผู้ชาร์จเข้าช่วยเหลือตัวประกันจนเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นมีอาการอิดโรยใบหน้าเศร้าหมองเนื่องจากอดนอนมาตลอดทั้งคืนได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกเสียใจมากแต่ได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วและยอมรับผิดหากจะถูกลงโทษจากการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ นายอภิชาติพ่อบุญธรรมของน้องเก๋เดินทางไปติดต่อขอรับศพน้องเก๋ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจโดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนรู้สึกว่าตำรวจปฏิบัติงานล่าช้าซึ่งคนร้ายได้จี้จับเด็กตั้งนานเจ้าหน้าที่น่าจะทำอะไรสักอย่างทั้งๆที่มีช่วงเวลาและโอกาสในขณะที่คนร้ายไปอยู่ในรถตำรวจแล้วพุ่งตัวออกมาจากรถ ช่วงนั้นน่าจะทำอะไรได้แต่ไม่ทำจนลูกบุญธรรมของตนต้องเสียชีวิต ขอให้ลูกสาวของตนเป็นอุทาหรณ์สำหรับเหยื่อรายอื่นๆในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้ทำงานอย่างรวดเร็วกว่านี้ ก็ต้องเห็นใจฝ่ายที่กลายเป็นผู้สูญเสียแหละครับ คงมองในมุมของการช่วยเหลือว่าสามารถทำได้ไม่ยาก แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงจะต่างกัน เพราะคนร้ายพร้อมจะลงมือทำร้ายตัวประกันตลอดเวลา จึงพยายามหาช่วงที่ปลอดภัยต่อตัวประกันมากที่สุด แต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะให้ปลอดภัยอย่าง 100% ได้ ที่สำคัญที่สุดบรรดาไทยมุงก็เป็นส่วนหนึ่งต่อการช่วยเหลือตัวประกันให้ยากยิ่งขึ้น ผมจึงอยากขอร้องท่านทั้งหลาย เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ควรถอยออกมาห่างๆ และอย่าทำให้คนร้ายรู้ว่ากำลังมีการเข้าช่วยเหลือตัวประกันอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะเสียงกรีดร้องที่มีอยู่แทบทุกครั้ง ในขณะที่ตำรวจกำลังลงมือปฏิบัติการ ผลการผ่าพิสูจน์ศพของหนูน้อยพบว่าเสียชีวิตจากการเสียเลือดมาก เนื่องจากคมมีดตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอจนขาด ในช่วงบ่าย ตำรวจจากสน.บางยี่เรือ สน.ปากคลองสาน สน.บุปผาราม ร่วมกับตำรวจสน.สมเด็จเจ้าพระยา รวมกันประมาณ 200 นาย นำตัวนายไสวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังที่เกิดเหตุ ซึ่งตำรวจตั้งแนวป้องกันประชาชนไว้ถึง 3 ชั้น เพื่อป้องกันการบุกเข้าประชาทัณฑ์ผู้ต้องหา ท่ามกลางเสียงตะโกนสาปแช่งและเรียกร้องให้ประหารชีวิต บางคนได้ตะโกนร้องขอให้เรือนจำจัดหนัก เพื่อให้นายไสวตายคาเรือนจำ จนกระทั่งการทำแผนเสร็จสิ้น จึงนำตัวนายไสวกลับไปคุมขังที่สน.สมเด็จเจ้าพระยา เด็กหญิงนงนุชหรือน้องเก๋เป็นคนอาภัพมาตั้งแต่แรกเกิด นางซกจูแม่บุญธรรมและนายอภิชาติพ่อบุญธรรมเป็นพี่น้องกัน และไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวทั้งคู่ จึงไม่มีลูก ทั้งคู่เปิดร้านขายของชำ โดยมีนายสมพงษ์มาทำงานกับลูกพี่ลูกน้องของทั้งคู่ แล้วมาอาศัยอยู่ด้วย ต่อมานายสมพงษ์พานางประเสริฐศรีอายุ 18 ปี ซึ่งยังเป็นนักเรียนมาอยู่กินด้วย จนนางประเสริฐศรีตั้งท้อง จึงต้องออกจากโรงเรียน ส่วนนายสมพงษ์ได้ทิ้งเมียสาวแล้วหายตัวไป นางซกจูและนายอภิชาติ จึงให้นางประเสริฐศรีอาศัยอยู่ด้วย เพราะสงสาร จนกระทั่งนางประเสริฐศรีไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล และทำท่าจะไม่รับลูกออกมาจากโรงพยาบาล นางซกจูและนายอภิชาติจึงขอให้นางประเสริฐศรีไปรับเด็กออกมาจากโรงพยาบาล ซึ่งทั้งสองจะรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม หลังจากนำเด็กมามอบให้ทั้งสองพี่น้องแล้ว นางประเสริฐศรีก็ได้หนีหายไปอีกคน นางซกจูและนายอภิชาติได้ดูแลน้องเก๋เหมือนเป็นลูกแท้ๆ มอบความรักและเลี้ยงดูอย่างดีมาตลอด1 ปีเศษ จนกระทั่งมาตกเป็นเหยื่อของนายไสวซึ่งเสพยาจนคลุ้มคลั่ง แล้วจับตัวน้องเก๋ไปจนกระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้น วันพุธที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2542 เวลาประมาณ 17:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายไสวไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรีฝากขังนายไสวระหว่างการพิจารณาคดีซึ่งศาลได้อนุญาตจึงส่งตัวนายไสวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรีพร้อมกับผู้ต้องหาในคดีอื่นๆอีกประมาณ 40 คนที่ถูกฝากขังเช่นกัน ขณะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำกำลังทำการสอบถามประวัติและเช็ครายชื่อของผู้ต้องขังเข้าใหม่ทั้งหมดอยู่นั้นปรากฏว่านายไสวซึ่งยืนเข้าแถวอยู่ได้วิ่งออกจากแถวพุ่งเอาหัวเข้าชนกำแพงแดน 6 อย่างแรงจนร่างทรุดลงไปนอนกองกับพื้นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คุมและนักโทษที่เห็นเหตุการณ์กันหลายคน เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจดูก็พบว่านายไสวหัวแตกมีเลือดไหลออกมาจำนวนมากและสลบเหมือดไม่ได้สติจึงจะนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่นายไสวได้สิ้นใจตายก่อนที่จะถึงมือแพทย์ ทางเรือนจำจึงแจ้งให้ตำรวจทราบ พันตำรวจตรีวิวัฒน์พงษ์พัฒน์สารวัตรสอบสวนสน.แสมดำเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วสอบสวนพยานทั้งผู้คุมและนักโทษที่เห็นเหตุการณ์เสร็จแล้วได้ส่งศพนายไสวไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ วันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2542 เวลาประมาณ 12:30 น.พลตำรวจตรีจงรักจุฑานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางไปดูศพนายไสวที่สถาบันนิติเวชเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนกำลังให้ความสนใจมากแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นเมื่อถึงเรือนจำจากการตรวจบาดแผลที่กลางหัวแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากการพุ่งเอาหัวชนกำแพงอย่างเต็มแรงจริงทำให้สมองช้ำบวมจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายอย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่านายไสวคงเสียใจในการกระทำของตนเองที่ทำให้เด็กน้อยต้องเสียชีวิตจึงคิดสั้นด้วยการอาศัยช่วงจังหวะเจ้าหน้าที่เรือนจำเผลอวิ่งพุ่งเอาหัวเข้าชนกำแพงอย่างแรงจนตายในที่สุด หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของนายไสวออกมาก็มีญาติของนายไสวและประชาชนบางส่วนไม่เชื่อว่านายไสวจะทำร้ายตนเองด้วยการหม่งหัวเข้าชนกำแพง บางคนกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำโหดร้ายจัดหนักกับนายไสวจนตายทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็มีประชาชนบางส่วนเรียกร้องให้มีการจัดหนัก ซึ่งผลการสอบสวนพยานและผลการผ่าพิสูจน์ได้ยืนยันว่านายไสวได้กระทำอัดวินิบาตกรรมตนเองอย่างแน่นอน แต่อย่างว่าแหละครับไม่ว่าจะเกิดเหตุเพราะอะไรหรือกับใคร เรือนจำก็ยังคงไม่พ้นถูกต่อว่าในทางไม่ดีอยู่เสมอครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ